ออกมาก็คือ คุณมีโชคลาภขนาดกลางมากกว่า และโชคลาภที่ว่านี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่ก็ตาม แต่เป็นโชคที่มีเข้ามาไม่ขาดสาย จึงเป็นที่มาของคำพูดที่ว่ามีเงินใช้ไม่ขาดมือนั่นเอง แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ความโชคดีที่ชีวิตมีความมั่นคงแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่เกิดจากความเป็นผู้นำจากการศึกษาค้นคว้า และความทะเยอทะยานที่เนินพระหัตถ์ของทั้งสองมือ แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาของคนที่มีไฟในการใช้ชีวิต กับเส้นชีวิตที่บอกให้รู้ว่า คุณมีความกล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ยึดติดกับครอบครัวหรือพี่น้องที่ดำเนินชีวิตไปแบบดั้งเดิม แต่คุณสามารถทำในสิ่งที่แตกต่างเพื่อให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น และสิ่งนี้จะนำไปสู่ความ